กว่านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะร้องเพลงด้วยกันทั้งคู่นะครับก็อยากให้ทุกคนจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่น้องๆนะยังมีพี่ๆผู้ปกครองอีกอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็หลายๆคนที่มีโอกาสมาในวันนี้นะครับก็ต้องอยากให้สนุกสนานกันนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับไหนๆทุกคนก็มายืนบังอากาศของพวกเราแล้วนะครับก็ช่วยกันแล้วกันนะเอามายังไงดีแดนเซอร์อยากอยู่ข้างหน้าข้างหลังครับ
ครับผม ครับผม
อยู่ทุกที่ จริงเหรอฮะงั้นตามสบายเลยอ่ะมา อย่างไรล่ะ เอามา
เต้นตามพี่เลยป่ะ
ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบ
มา
ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมดี
มีตัวแทนลุกขึ้นได้แล้วนะฮะน้องคนไหนตามได้เลย
อ่ะให้น้องลุกดีกว่ามา บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ตัวเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ที่จริงนั้นคิดยังไงเอาช่วยกันหน่อยแล้วอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกพี่ๆต้องช่วยน้องๆกันแหละมาอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง น้องๆเขาดูนิ่งๆเป็นพิเศษเนาะ เรามีวิธีไงที่ทำให้น้องลุกขึ้นมาบ้าง อ้าวลุกขึ้นหน่อยแล้ว ใจมันก็ง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆแค่รักฉันเหมือนกันก็ห้ามกันไปข้างนอกช่วยกันได้นะฮะอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไงผมรู้แล้วว่าทำไมทุกคนถึงดูนิ่งๆเป็นพิเศษทำไมครับจริงๆเพราะว่าคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับตอนนี้ เอาแต่ยกกล้องถ่ายรูป
อ่า แล้วไงต่อไงต่อ
ข้างนอกครับช่วยร่วมมือพวกเราช่วยปรบมือเป็นจังหวะให้หน่อยได้ไหมครับว่า ใครปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพดีมากทำให้รัก ยัง ให้ทุกคนปรบมืออยู่อ่ะช่วยกัน อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก ช่วยกันปรบมือหน่อยสิมา อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดาชาชาชาดาดา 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 ชาชาดาดาชาชาชาดาดา
โอ้โห
เราดูทุกคนนิ่งๆไหม
อะไรนะ
ทุกคนดูนิ่งๆมากเลยนะ
ใช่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 
น้องๆเหมือนอดนอนมาเลยไงไม่รู้ น้องๆครับยังมีแรงเหลืออยู่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ฮะ
จริงหรือเปล่าแต่
ผมยังไม่เห็นใครแบบเต้นสู้นี่ได้เลยเนี่ย
สังเกตพี่เขานะครับ เขาเหนื่อยมากแล้วนะดูเหนื่อยเปียกยังกับอาบน้ำไม่เหนื่อยอีกแล้วฮะ
หนาว
หนาว จริงๆแล้วพี่ๆผู้ปกครองข้างนอกนะครับก็อาจจะช่วยให้พวกเราสนุกสนานกันได้
ไปพี่ ใช่ฮะ
นะฮะเพียงแต่ทุกคนช่วยกันปรบมือนะครับสนุกสนานด้วยเพราะว่าน้องๆตอนนี้เขาก็เกรงอยู่ไง
ใช่
เขาบอกว่ามีคนมาล้อมดูเขามากยังกับเหมือนกับดูอะไรอะอะไรบางอย่างที่มันแปลกประหลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนช่วยกันหน่อยจะดีกว่านะครับอะไร
ผมว่าเนี่ย คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมเห็น พี่ๆเขามีวิธีปรบมืออย่างนี้เขาบอกว่าหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน
ยังไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันดังเท่าเมื่อกี้
ดูใช้ได้
เอาดีกว่าครับทุกคนในที่นี้เลยดีกว่าช่วยกันเลยดีกว่าครับผมหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัน
ขออีกรอบหนึ่งดีกว่า ครับถูกต้อง
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน เอ้ย
อะไร
ไม่แบบนี้มันธรรมดาไปพี่เมื่อเช้าน้องๆเขาตรวจฟันกันไปแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าครับหากว่าเรากำลังสบายจงยิงฟันพัน
แล้วยังไงต่อ ถูกต้อง
งงไหมงงไหมงงไหม
ให้
งงไหม
ทำอะไรนะ
ฮะ
นี่คืออะไรฮะ
ยิงฟันไงแต่ยิงฟันมันจะไม่มีเสียงเลยใส่เสียงมาด้วยเป็นหากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพันฮิฮิไอพี่รุธทำให้ดูดิทำให้น้องๆดูหน่อย
ทำได้ไหมครับ
ดูพี่รุธนะครับน้องๆครับ หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพัน เฮ้ยไม่ใส่ไมค์ด้วยอ่ะ
อะไรวะ
ใส่ไมค์ด้วยดิเอาเสียงใส่ไมค์ด้วย
อ๋อต้องมีใส่ไม้เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวถ้าใส่ไม้แล้วมันจะเห็นฟันได้ยังไงอ่ะ
น้องๆดูนะครับ ก็เอาให้เห็นดิพี่
โอเค
หากว่าเรากำลังสบายจงยิงฟันพัน
มันดูเป็น พี่ว่ามันดูเป็นม้ามันดูเป็นม้ามากกว่า
พี่รุธ คือพี่รุธก็ทำให้มันมีจังหวะดิ เมื่อกี้พี่รุธแบบเร่งจังหวะมากอะ
เป็นคนเร็วเป็นคนเร็ว
ฮะ เดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับน้องๆครับเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยว ให้นี่คนนี้ทำให้ดูดีกว่าอ่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพันฮิฮิ
โทษนะครับ
ไอ้ว่าเมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วเจ็บปากมาโอเคครับน้องๆครับเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะพร้อมไหมครับพร้อมไหม
อ่ะให้น้องทำบ้างดีกว่า
อ่ะ หนึ่งสองสามหากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพลัน ไอ้มีเสียงด้วย
อนาคตน้องๆจะกลายเป็นม้าทุกคนเลย
ไม่เวลาเราเรียกความพร้อมก็ปรบมือแล้วก็มียิงฟันไงมีสองอย่างใช่ไหม
นะครับ อ่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นทำสองอย่างพร้อมกัน
เออ
ปรบมือด้วยยิงฟันด้วยแล้วทำเสียงด้วย
โอ้ อ่า
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้แคนทำให้ดูนะครับ
เอ้าพี่รุ้ไม่ค่อยดูพี่รุ้คิดเลย
แล้วทำไมต้องเป็นผมนะเอานี่ดีกว่า
อ่ะ
นายมาทำให้หน่อย
<laughs> เอาไงนะ
อ่ะ ปรบมือด้วยนะฮะยิงฟันด้วยทำเสียงด้วยนะครับอ่ะพร้อม
อ่า
one two
แล้วเราจะสั่งว่าไงอ่ะ
ก็นี่ไงก็หาพวกเราสบายอะไรแหละลุยเลย
อ๋อ หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันปรบมือพัน เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
ดู
อ่ะ
เป็นคนบ้าไม่รู้นะ
น้องๆพร้อมไหมครับ
อ่ะโอเค
อ่ะโอเคหากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันปรบมือพัน โอ้ยเข้าใจด้วยเออ อันนี้แหละครับ
เอานะแสดงว่าทุกคนพร้อมแล้ว
ทุกคนพร้อมแล้วครับ
งั้นเราจัดเพลงสนุกสนุกอีกหนึ่งเพลง
ใช่ครับ
นะครับมา